ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
คือพอเปลี่ยนการกินแล้วดีขึ้นเยอะมากเลยนะทุกคนอยากให้ลองแบบระบบขับถ่ายก็ดีขึ้น แบบผิวก็ดีขึ้น ผิวหน้าอะไรเงี้ยก็ดีขึ้น เพราะว่าเราก็จะงดของทอดกัน ดีขึ้น เวหรอ
มีเส้นหนึบเอาปะ
เอาซุงเขาถามว่าการกินเวอะไรการกินเวอะไรวะซุงซื้อให้การ์ดได้ดิ
มึงเปลี่ยนคือผมมาเปลี่ยนเวเกือบทุกวันเพราะว่าเดี๋ยวมันได้รสชาติเดิมแล้วมันเบื่อ
การ ใช่ซุงจะเป็นคนจัด
คือเวเอาเป็นที่เป็น isolate คือมันจะดูดซึมได้ดีกว่า การ์ดไม่รู้เรื่องเหรอการ์ดกินอย่างเงี้ย
โคตรอร่อย
ลองก่อนว่ามึงชอบเส้นแบบนี้เปล่า Sorry
ตาขวางอะ จริงๆอะการ์ดหายดีตั้งแต่ช่วงประมาณ ตอนก็คือเดือนที่แล้วใช่ไหม จำได้เลยวันนั้นนะเป็นวันที่แบบ เป็นวันหยุดมันเป็นวันหยุดและเป็นวันที่ทุกคนหยุดกันใน story การ์ดก็คือทุกคนไปเที่ยวกันเยอะมากแบบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าเราอะป่วยเพราะว่าตาเราอะแบบมองไม่เห็นเว้ยคือแบบเบลอมากน้ำตา
ตาไม่อยู่กับยายเหรอ
ก็ไหลเรื่อยๆเว้ยแล้ววันนั้นเราก็เลยแบบไปหาหมอตาปรากฏว่าคุณหมอเข้าแค่คนเดียวเราก็ต้องต่อคิวอะเยอะมากเรามาตั้งแต่บ่ายหนึ่งคุณหมอนัดบ่ายหนึ่งใช่ป่ะเราได้เข้าประมาณ5 โมง5 ชั่วโมงอะเราแบบนั่งน้ำตาไหลอะจน
ทุกคนรู้จักข้าวหยกปะ
โอเค
อันนี้คือผักคนจีนเคยกินปะ ใครรู้จักบ้างข้าวหยกผักคนจีนแบบ หอมมากเดี๋ยวจะอุ่นให้ดู
โอเคต่อเสร็จปุ๊บเราก็นั่งน้ำตาไหล5 ชั่วโมงเว้ยหมอก็เลยบอกว่า คือมันไม่ได้นะคือมันอยู่ที่การนอนของเราด้วยเพราะว่าเราพักผ่อนน้อยเรานอนน้อย ต่อให้เราอะกลับไปอะเราหยอดตาอะไรเงี้ยตามที่หมอบอกอะเราก็จะกลับมาเป็นโรคอันนี้อีกเว้ยเพราะว่าเราอะนอนน้อยมากการนอน6 โมงตี 5อะไรเงี้ยทุกวันจนแบบวันนั้นน่ะ เราก็เลยตัดสินใจแล้วว่า เราขอแบบกลับไปฮิวตัวเองก่อนฮิวร่างกายฮิวแบบ ฮิวสมองฮิวตาฮิวจมูกปากฮิวตัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเราแบบคือการเป็นคนดื้อไงทุกคนการเป็นคนที่แบบว่าสมมุติว่าถ้าการหายวันนี้พรุ่งนี้การจะทำงานต่อเลยแต่ว่าวันนั้นอะคืนนั้นการเลยแบบโอเคไม่ได้แล้วกูต้องพักจริงๆอะเพราะว่ามันช่วงหลังๆอะคือการเป็นแบบนี้เว้ย คือทุกคนเคยเป็นปะเราทำงานอยู่ดีๆอะเรามีความสุขกับงานมากเลยนะพอเราทำไปสักพักหนึ่งใช่ไหมเรารู้สึกแบบหมดไฟอะ แล้วช่วงหลังๆการ์ดหมดไฟบ่อยมากแต่ว่าการ์ดไม่ได้บอกใครเลยไม่ได้แบบมานั่งบอกทุกคนว่าแบบตัวการ์ดหมดไฟนะแบบไม่มีไฟจะทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเหมือนเราเป็นไปเองอะแล้วเราก็จะแบบ ถามคนอื่นนะถามคนรอบตัวว่าเฮ้ยมึงเคยเป็นไหมมึงทำยังไงอะไรเงี้ย
ของพี่
ประมาณ 2-3 ปีอะคือแม้แต่วันเดียวอะเราก็ไม่พักเลยคือทำทุกวันจนแบบคือการเคยคิดอยู่ว่าหรือว่าเราอะควรจะไปหาแบบจิตแพทย์ไหมว่าแบบ เราเป็นอะไรเพราะว่าอยู่ดีช่วงหลังอะอาการมันแบบ ไม่อยากทำอะไรเลย อยากอยู่ที่บ้านอยากอยู่ในห้องคนเดียวไม่อยากออกไปเจอใครเลยไม่อยากออกไปเจอเพื่อนไม่อยากออกไปข้างนอกไม่อยากแบบเจอเสียงแสงหรืออะไรเลยอยู่ดีๆมันเกิดเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นกับเราเว้ยก็ไกด์ก็เลยแบบโทรหาแม่แม่ก็เลยบอกว่า พักเถอะ ไกด์ก็ยังแบบไม่พัก แล้วทีนี้ตอนนั้นเป็นช่วงวันหยุดใช่ไหมเราก็เลยไปสมุยกับเพื่อน แล้วก็โอเคเราได้พักไปแล้วแป๊บนึงแต่ไปครั้งนั้นน่ะก็ไม่ได้พักอยู่ดีเพราะว่าการ์ดก็ทำงานอยู่ดีเว้ยเลือกที่จะแบบดูระบบหลังบ้านอยู่อ่ะก็สรุปคือไม่ได้พักสักทีจนมันลามมาถึงตรงตาคือตามันแบบไม่ไหวแล้วอะหลังจากนั้นการ์ดก็เลยคิดว่าแบบถ้าเกิดว่าทำอย่างเงี้ยต่อไปอีกเดือนนึงอะหรือว่าอีก5 เดือนอะ
ตุยเย่
การ์ดว่าการ์ดตายแน่เพราะว่าด้วยความที่แบบเขาเรียกว่าอะไร mental เหรอ
อืม
มัน mental มาก
สภาพข้างใน
ข้างในอะทุกคนเหมือนในสภาพจิตใจเราอะมันเหมือนแบบ เหมือนเวลาเราเปิดคอมใช่ป่ะแล้วเราไม่พักเลยอะคอมมันก็ร้อนใช่ป่ะเหมือนกันสภาพจิตใจหรือร่างกายเราหรือว่าตัวเราเองอะมันทำทุกวันมันทำทุกวันแล้วเราไม่ได้พักเลยอะมันก็อยู่ดีๆมันก็จะระเบิดขึ้นมาสุดท้ายแล้วการก็เลยเลือกที่จะพักนั่นเองอันเนี้ยการเล่าให้ฟังเพราะว่าการเชื่อว่าคนที่ฟังอยู่ 3,000 กว่าคนน่ะ อาจจะมีคนที่เป็นแบบการนะแบบ ฉันทำอ่ะฉันไม่พักเลยฉันแบบทำนอนดึกกินไม่เป็นเวลาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆลองพักดูอันนี้คืออ่ะทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยการ์ดกลับมารอบเนี้ยผิวดูสดใสขึ้นนะหน้าตาดูสดใสขึ้นทุกอย่างดูดีขึ้นอะไรเงี้ยนั่นแหละเพราะว่าการ์ดไปพักมาแล้วมันดีขึ้นจริงๆก็เลยอยากจะมาแชร์นะแล้วช่วงที่การ์ดแบบหายไปใช่ไหมก็มีพี่ๆพยาบาลอย่างเงี้ยทักมาหาการ์ดบอกว่า คุณการ์ดเราอะอยากให้คุณการ์ดเป็นกระบอกเสียงหน่อยถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคุณการ์ดมีโอกาสได้พูดหรืออะไรเงี้ยอยากให้เล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟังหน่อยว่าการที่แบบดูแลตัวเองดีๆพักผ่อนดีหรือว่ากินเลือกกินอาหารหรือออกกำลังกายอย่างเงี้ยถ้าแนะนำได้อยากให้ช่วยเป็นกระบอกเสียงหน่อยซึ่งอันเนี้ยการ์ดอยากเป็นกระบอกเสียงเพราะว่าฉันปรับแล้วแล้วมันดีขึ้นจริงๆนะแบบออกกำลังกายอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งอะ2
ได้
ครั้งก็ได้ตื่นมาออกกำลังกายหรือว่าแบบกลับมาถึงบ้านใช่ป่ะบางคนเรียนอยู่กลับมาถึงบ้านลองวิ่งสักครึ่งชั่วโมงดูอะไรเงี้ยให้แบบเหงื่อมันออกอ่ะมันดีขึ้นนะผิวพรรณหรือว่าหน้าตาอะไรเงี้ยมันดีขึ้นจริงๆลองดูนะคะทุกคน
ฉันชอบตัวเองอยู่
แซบแซบอันนี้ก็เมาเพลินเลยแต่ว่าลองแกมันดีจริงๆนะ ลองดู
ที่อยู่
อันนี้คืออะไรให้การ์ดเหรอ
ไม่ใช่ของซุงเด็ก
อ้าวแล้วการ์ดกินอะไรอะเส้นนี้เหรอ
แบ่งกัน
เอ้ยเส้นนี้ที่ซุงบอกการ์ดเหรอ
เส้นหนุก
ทุกคนแล้วไม่ใช่แค่การ์ดที่ปรับนะพนักงานก็ปรับกันเหมือนกันปกติพนักงานการ์ดก็นอนกันตีสี่ตีห้าเหมือนกันอะ ในนี้ก็ปรับมาตื่นเช้าทำงานตอนเช้า
ไล่กลับบ้าน
แล้วก็ไล่กลับบ้านหมดละเอ้ยซุงการ์ดขอตะเกียบได้ไหม แซ่บ
เอลข้ามมาจังเลยดิ การต้องไปแล้วนะ
ไปไหน
กลับบ้าน
การจบจากคณะอะไรใช่ไหมการจบจากนิเทศการจบนิเทศศาสตร์ นิเทศศาสตร์สาขา สาขาแบรนด์เป็นคณะที่แบบ เกี่ยวกับการสร้างธุรกิจค่ะทุกคนการทำแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยที่มองเทพ อร่อย เอาซุงไปอืดละ <laughs> อร่อย ซุงทำอะไรอ่ะ อืออีกแล้วเหรอ ทำไมกินข้าวดึกจังเพราะว่าเราเพิ่งกลับมาเราไปถ่ายงานมาที่บางแสน จะแวะกินที่นู่นนะทุกคนแต่ว่ากลับมาประชุมก็เลยแบบวันนี้ก็เลยกินข้าวดึกเลย จากพรุ่งนี้ไปวิ่งเจอกันได้ที่สวนเบญถ้าใครไปตอนเช้า ชื่อบ้านส้มชื่อว่า lovepotion.official ค่ะ love.potion.official lovepotion.official คือเราเจอเลยมันเป็นมอนะคะ กัดจริงๆกัดไลฟ์บ่อยนะกัดเพิ่งไลฟ์ไปไม่กี่วันที่ผ่านมาเองสนุกนะ สนุกมากรู้สึกได้เป็นแบบแม่ค้าอีกทีนึง สวมรอยเป็นแม่ค้า แล้วคือยังไงฉันก็ต้องนั่งกินข้าวคนเดียวถูกปะแล้วก็ไลฟ์สดพูดไปด้วย กินคนเดียวหมดไหมหมดนะ